จ้าพี่น้อง มื้อนี้อาจสิบ่ได้เห็นหน้าสาวรัตน์นะจ้า มื้อนี้สาวรัตน์มาเก็บเห็ดอยู่เทิงภูเป็นครั้งแรกนะจ้าพี่น้อง ขึ้นมากับแฟนนะจ้า นี่ขึ้นมา อันนี้ก็สูงเติบอยู่จ้า เห็นวิวบ่ อันนี้มาหาเทิงภูนะจ้า แล้วเฮาก็มาพ้อแจ็คพอตนะจ้า แต่เห็ดภูมีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งนะจ้า เดี๋ยวเอาไม้ก่อน นี่พี่น้องจ้า เห็นบ่ เห็นบ่ นี่พี่น้องจ้า เห็นบ่ โอ้ย เลิศมากเลยค่ะ พี้จ้าพี่น้อง พี้ทางนี้อีก พี้ทางพี้เนาะจ้ะ โอ้ย พี่น้องตื่นเต้น เดี๋ยวเก็บก่อนนะจ้ะ นี่พี่น้องจ้า เอาใส่กะต่าไว้เลยเนาะจ้ะนี่ โอ้โห พี่น้อง มันก็มีทั้งดอกเฒ่าเนาะค่ะ ดอกเฒ่าดอกแก่ เฮาก็สิเอาไปหว่านใส่ป่าย่างเฮาเนาะจ้ะ เฮาเอาเสื้อเอาแนวมันไปก่อน เผื่อมันติดเนาะจ้ะ เผื่อเอาไปหว่าน นี่จ้ะพี่น้อง อยู่ทางในนี่จ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ นะจ้ะ นี่นะ พี่น้องจ้า เบิ่งนะ เดี๋ยวเฮามาหาในเทิงภูนะจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะจ๊ะ บ่ถนัดนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ใส่กล้องมือถือนะจ๊ะ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง นี่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่คือกลุ่มเดียวเนาะจ้ะ ได้ตั้งหลายดอก โอ้โห พี่น้อง เหลือใจคักจ้ะ